มีคนถามเนยกันมาเยอะมากๆค่ะว่าวัดที่เหมยหลินดูแลเนี่ยมันมีจริงไหม เพื่อนๆอยากรู้ไหมคะว่าวัดที่เหมยหลินไปทำงานดูแลอยู่นั้นเนี่ยมีจริงหรือไม่ใครอยากรู้พิมพ์คำว่าอยากรู้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบพร้อมกันเลย
วัดในเรื่อง Turning Red นี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากวัดจริงๆค่ะ แต่วัดนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ที่เมืองโตรอนโตที่แคนาดานะคะ แต่อยู่ที่เมืองแมริสวิลล์รัฐแคลิฟอร์เนียที่สหรัฐอเมริกาค่ะ ชื่อว่าวัดบกไคค่ะ ถ้าอ่านผิดเนี่ยเนยขออภัยนะคะ ในปี 1894 5 ปีหลังจากการอพยพเข้ามาที่แคลิฟอร์เนียของชาวจีน เพื่อที่จะมาทำงานขุดทองที่วัดบอกไคก็ถูกสร้างขึ้น โดยมีเทพซุนวูซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งนักรบ ที่ผู้คนเคารพนับถือ ปัจจุบันวัดบกไคเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คที่สำคัญของแคลิฟอร์เนียด้วยนะคะ ซึ่งในเรื่อง Turning Red นัก animator ทำการบ้านกันหนักมาก เพื่อให้ภาพออกมาสมจริงมากที่สุด อย่างที่เราเห็นกันนะคะ และนี่ก็คือข้อมูลดีๆที่เนยเอามาฝากกันค่ะ
และถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ กดติดตามเนยได้เลยที่ Bedroomdolls จ้า